แกปลูกพริกกลับหัวค่ะ แต่ว่าแหมพื้นที่มันมีจำกัดเนาะคุณถึงต้องใช้วิธีนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็ตอนนี้พริกเนี่ยพริกกลับหัวของแกขายกระถางหนึ่งนะ200 บาทนะคะ อยู่ที่นู่นค่ะจังหวัดตรังค่ะอำเภอวังวิเศษใช่นี่ความแบบนี้
ปั๊บอ๋ออย่างนี้เหรอ
ค่ะ
อ้าวแล้วยังไง
ก็เอาต้นพริกสายพันธุ์เดือยไก่ที่โตพอประมาณ
อ้าว
เอามาปลูกด้านท้ายกระถาง
ก้นกระถาง
ก้นกระถางอ่ะปลูกไปเลยจ้ะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ1 สัปดาห์เพื่อให้รากเนี่ยมันยึดเกาะ แล้วหลังจากนั้นพลิกกระถางกลับมาค่ะ
อันนี้โตแล้ว
แล้วก็ใช้ลวดแขวนใช่ค่ะ1 สัปดาห์ลวดแขวนแล้วก็ทำมัน
อ๋อเดี๋ยว ก็เอากระถางหงายขึ้นเหมือนเดิมนั่นแหละ
ใช่ค่ะพลิกกลับไง
แล้วเอาไปแขวนไว้
ถูก
เสร็จแล้วไอ้ต้นพริกเนี่ยมันก็จะเงยขึ้นมันจะเงยเองเลย
มันจะเงยของมันเองแต่รากเนี่ยมันอยู่ก้นกระถางนะ มันเงยขึ้นมาแล้วมันก็จะชันขึ้นข้างบน
เฮ้ย โอ้ไม่มีลูกมีเลิกอะไร
แล้วออกลูกดีได้ผลดีด้วย